สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวบ้านเราเช่นเคยค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆ แต่ทำยังไงให้ทอดออกมาแล้วไก่นุ่มกระเทียมกรอบนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดติดตามให้กับกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ ไปรับชมขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีอกไก่ มีกระเทียม มีซอสฝาเขียว มีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ ก่อนอื่นเราต้องหั่นไก่ก่อนนะคะ หั่นแฉลบแบบนี้ เดี๋ยวเราจะหมักไก่กันค่ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาล 2 ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะมาทำกระเทียมกันค่ะ เราใช้กระเทียมไทยนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ พอตำหยาบๆแบบนี้แล้วเราก็โรยด้วยเกลือ นิดนึงแล้วก็คนให้เข้ากัน พอเราคลุกกระเทียมกับเกลือได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนปานกลาง ต้องให้น้ำมันร้อนมากนะคะ ใส่ลงไปเลย คนเรื่อยๆค่ะ เวลาเจียวกระเทียม ไม่ต้องให้สีเข้มเกินไปนะคะ ต้องให้สีประมาณออกเหลืองอ่อนๆ เพราะว่าถ้าเราทอดเข้มเกินไปเอามาพักทิ้งไว้แล้วมันจะดำค่ะ สีประมาณนี้ได้แล้วค่ะ พอได้สีที่เหลืองอ่อนๆแล้วเราจะเติมน้ำตาลลงไป 2 หยิบมือค่ะ เพื่อทำให้กระเทียมเรามีรสชาติเค็มเค็มหวานๆนิดๆนะคะ นำไปเทใส่กระชอนนะคะ กรองน้ำมันออกค่ะ แล้วก็มาตักพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ มันจะกรอบมาก มีรสชาติด้วย ขั้นตอนต่อไปคือการทอดนะคะ จะเป็นเหมือนการทอดกึ่งการรวนค่ะ
ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้สีที่ต้องการนะคะ ให้เราสังเกตที่น้ำมันนะคะ ตอนแรกน้ำมันมันจะขุ่นๆใช่ไหมคะ ตอนนี้น้ำมันมันเริ่มใสแล้ว แสดงว่าเนื้อไก่เราสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลลงไปอีก 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คน น้ำปลา 1ช้อนโต๊ะ พอเมื่อกี้เราปรุงไว้มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผัดต่อไปอีกนิดนึง แต่อย่านานมากเดี๋ยวมันจะไหม้ ผัดต่อเพื่อเอาสีสวยๆของมันนะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ จับเทใส่ตะแกรงกรองน้ำมันได้เลย พร้อมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ทานร้อนๆ ไก่จะนุ่มมาก ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ